หนาวตีนอ่ะ
อะไรนะหนาวตีน
ใช่ดูดิ ดูดิโผล่อยู่เนี่ยน่าเกลียดมากเลย
ใส่รองเท้าสิวันหลังอ่ะ
สาม สอง หนึ่งศูนย์ โอ้ย โอ้ อุ้ย เยอะ ช่วงทดสอบสมรรถภาพรถ ช่วงทดสอบสมรรถนภาพรถ ช่วงทดสอบสมรรถภาพรถ
ครับ
หยุดครับหยุดครับหยุดครับ
ไม่ต้องชนแล้วครับ ถ้าชนได้เขาชนไปครับเดี๋ยวโดนคน
ลงลงลง
ขึ้นมาเลยขึ้นเลยดันดันขึ้นรถหินดันขึ้นรถหินเร็วเร็วเร็วกว่านี้
มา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 
เร็วกว่านี้ขึ้นไป
ดันดันขึ้นหินดันขึ้นหินไป
ไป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 
ปุ้ย
ลูกแล้วอะ
ขวาก้อนหินนี้ขวาก้อนหินนี้ขวาก้อนหินนี้
ปุ้ย
ดันเข้าไปเลยดันเข้าไปรถเขา
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวถ้าจะมาเอา
ไปดันเข้าไป
ไม่ไปไม่ไป เขาเล่นเดินนะระวังเดินระวังเดินซ้ายระวังเดินซ้ายระวังเดินซ้าย
ไปขวาไป
ขวาไปขวาไป
มึงแทงที่อะไรของมึงตาย โง่มึงไอ้ควาย
ครบหน่อยครบหน่อยชุบตรงนี้เลยครบหน่อยครบหน่อยชุบเลย
ชุบระวัง
ไอ้ครบหน่อยดิครบหน่อยดิ
มาแล้ว
หัวเขียวที่ไม่เคยกันรับ
ระวังเพื่อนระวังเพื่อนครับตาชุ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 บ เขารู้ชุบเราวะเนี่ย ใกล้กันไปหมดเลย
รีดิรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อย
โห
พี่รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยอุ้มเพื่อนไป รีเพื่อนดิรีเพื่อนดิ อะไร
ไม้ออกไม้ออก
รีเพื่อนมันรีเพื่อนเอาให้หมด ไปเยอะไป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 
มาอยู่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 ไป ผมจับเองผมจับเองโยไม่ต้อง
เร็ว
เร็ว
เฮ้ยถามว่าเดินขึ้นเลย
ดัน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 
กูจากเปล่าพวกกูทองสุกไว้
พวกกูทองสุกเว้ยพวกกู
Charge complete.
ตัวตีปอดไอ้เหี้ย
เฮ้ยเพื่อนลมเยอะเพื่อนลมเยอะท้องสูงเยอะเว้ย
ดูอยู่ดูอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ไอ้หัวแดงหัวแดง
ไอ้ลามาไอ้ลามาไอ้ลามา
โจเอาศพมาไปก่อน
ไม่จบยังไม่จบ
เฮ้ยเล่นโฟกัสให้เสร็จดิโฟกัสให้เสร็จดิคิด
ไม่ตายดิมึงไล่
วางลงจะไปเล่น
ตายเลยเอาไม้ตายเลย
เล่นให้หมดเล่นให้หมดก่อน
ดูเพื่อนดูเพื่อน
ครบครบครบกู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 
ไปไปไปดันไป
ครบไปครบไปครบไป
เล่นเลยกูโค้งให้กู
เล่นไปเล่นไปเล่นไปครบไปครบไปเล่นไปไหวไหวไหวสบาย
เขาเป็นอะไรอ่ะเขาเป็น เขาเป็นอะไรอ่ะเขาเป็นอะไรอ่ะ
ให้ดันไปปิดซ้ายดิปิดซ้ายดิเหลือสองสามคนอ่ะ
เขาเป็นอะไรอ่ะเขาเป็นอะไรอ่ะ สวยเอด้า อยากเล่นไม้จังเลยอ่ะเนินเนี้ย ฉันอยากเล่นไม้จะจัดเลย
ของมึง
ทาวเวอร์มึงจับนะมึงจับนะ
อ่ะควายเอ้ย
ไล่มันต่อไล่มันต่อ
เล่นเล่นเล่นไปเฮียมันโง่เฮียปากมโนไอ้สัตว์
ฟังกูเอาไปหมด ฟังกูเอาศพไปหมดเร็วเร็วจับไอ้จิมมึงจับ
เฮียคิดว่าเก่งมากเหรอ
มึงจับมันไปเลยมึงจับไปเลย
หาดันมามึงคิดว่ามึงเก่งเหรอไอ้ควายโง่เองโง่งั้นแหละ
เอาแม่งดีเอาแม่งดีไอ้เชี่ยเนี่ยโง่ไอ้เชี่ยเนี่ยโง่
เอาไปให้หมดเอาไปให้หมดเอาศพไปให้หมดฟังกูกูจับเองกูจับเองกูจับเองไปให้หมด
อะไรของมึง
เขาไปเดือนอะไรกันมาวะฉันงงเขาไปเดือนอะไรมาหรอ เขาไปเดือนอะไรกันมาฉันยังงงอยู่อ่ะ เขาไปเดือนอะไรกันมาเธอฉันยังงงเลยตีกันยังแบบ แทบจะไม่ได้บัฟกันเลย แล้วปาก ปากมโนปากปากมโนเขาแล้วมันเป็นรู้ได้ไงว่าปากมโนแล้วเขาไปลองหนึ่งหนึ่งไปลองเชิงกันตอนไหนอะ ปากมโนเขาได้เขาได้เขาได้ปากส้มเหรอแกงนี้เขาได้ปากเขาได้ปากทองเหรอ ฮะ ทองสุกเขา เขาได้ปากปากทองปะ ใช่ปะ ปากมโน แล้วพวกเราไปฉันงงว่า เราไปคุยอวยตอนไหนว่าปากมนุงปากมโนนี่ อ๋อเขาไม่ได้อะอ๋อ แบบนั้นปะ รองเท้าถอดไว้อุ๊ยขาขาวขาวตีนขาวขาว ขาขาวขาวตีนขาวขาว
สวัสดีครับ ฮัลโหลพูดพูดได้นะใครครับนี่ ฮัลโหลครับ ดีไหม
ไม่บอกหรอกทาวเวอร์ฉันไม่บอกแกหรอก
เอ้า เอ้ยเสียงคุ้น
เอ้ยฉันโดนฉันนอกรอบดิ
ๆเอ้ยเสียงเหมือนพี่เอด้าเลยไม่น่าใช่นะแต่พี่เอด้าส้นสูงแดงไม่น่าใช่ผมก็ไม่ใช่
อะไรนะ
อยู่เที่ยวกันก่อนนะเที่ยวนานๆดีไหมอ่ะอยากเที่ยวนาน
ได้หมดเลย ให้ทายให้ทายคอยให้ทายคอยให้ทายให้ทาย
ๆ ทำเสียงปกติดีทำเสียงปกติ
ให้ทายก่อนขอทายก่อนขอทายได้ไหมขอทายก่อนเร็ว
ผู้หญิง คทายใช่ไหมผู้หญิงนิสัยดีๆแก๊งนู้นเหรอพี่เอด้าคูมะก็ไม่ใช่ใจฟูก็ไม่ใช่
ใช่
อืมถนนก็ไม่ใช่ เจหลีเหรอ สิริเหรอ เออมีโครงด้วยเสียงคล้ายๆ ใช่ไหมนี่
โอ้กว่าจะจำได้โอ้ใจร้ายว่ะ
ไม่ก็ไล่อยู่ไล่อยู่ว่าใครบ้างไงใช่ป่ะไม่
โอ้จำเสียงจำไม่ได้เลยเศร้าใจว่ะ
จำได้จำได้
โอ้จำได้แต่ไล่เป็นสิบเลยเมื่อกี้
ไม่ <laughs> ไล่เฉยๆไงใช่ไหมล่ะ
บ้าด่า หนาวตีนอ่ะ
อะไรนะหนาวตีนทำไมไม่ใส่รองเท้าอะครับ
ใช่ดูดิ ดูดิโผล่อย่างเนี้ยน่าเกลียดมากเลย
ใส่รองเท้าสิวันหลังอ่ะ
ลืมนะ พื้นมันลื่น
<laughs>
ไปแล้วนะ ห้าสี่ห้าสอง ห้าสองห้าหนึ่ง ห้าศูนย์สี่ สี่เจ็ด สี่หก หูมาโดนแต่คนใหม่ๆอ่ะ ดวงไอ้นี่จัดไปแล้วจู้ไปแล้วจู้ไม่ทันแล้วจู้ คือแบบ ซีรีแบบเจอเจอตำรวจตลอดเลยอ่ะแต่ตำรวจไม่เห็นเราเลยอ่ะ เจอตำรวจสามรอบ เจอเพื่อนสองรอบ สิบสาม สิบสอง ไปแล้วนะคะทุกคนหมดแล้วจริงๆหมดแล้ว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  สาม สอง หนึ่งศูนย์ โอ้ย แล้วทำไม มีแต่คนใหม่ทั้งนั้นเลยเธอ ฉันเสียดายอะโธฉันฉันเสียดายข้าวอ่ะข้าวสองจานเลยนะน่ะ เสียประวัติตระกูลหมดกูโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะ สิริวิเศษวรเวท หวยตกกับที่คนใหม่ตลอดเลยอะซัมเมอร์ก็โดนดิก็โดน จริง แอคเลย อะไรอะฉันไม่ได้ยินใครเลยเธอฉันไม่ได้ยินใครเลย
สักครู่นะขออนุญาตตรวจบัตรนะคะ
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
โอเคค่ะ
ไม่ผ่านไม่ผ่านนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไม่ผ่านไม่ผ่าน
สวัสดีครับ
ได้ยินฉันไหมคะคุณหมอได้ยินไหมได้ยินไหม
สักครู่เด้อได้ เขาจะคนตัวอะไรหายบัตรประกันอาวุธใช่ไหมครับ
โอ้โห ใช่ค่ะใช่ บัตรประกันอาวุธครับ
โอเคครับเดี๋ยวออกจากตู้แล้วก็ไปรับเบเปิลคอยกับ อาบัตรแก๊งที่สภานะครับ
ได้ค่ะได้เลยได้เลย
แล้วอย่าลืมเอาแท็กแท็กแก๊งที่เพื่อนด้วยเด้อ
ได้ครับได้เลยครับ
ครับคุณซีริคุณชื่อซีริ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคครับ
โอ้ย ไม่ผ่านค่ะโหเสียชื่อหมดหนู อะไรอ่ะ โหล ฉันไม่มีโทรศัพท์ฉันเศร้าใจว่ะเธอ Open คืออะไรอ่ะ
ได้เดี๋ยวส่งไปให้ครับ
Open นี่คืออะไรอะคะ Open เนี่ย อ๋อ หมูปิ้งกินข้าวเนาะหิวข้าว
ซิริซิริหันไปหาฮาเดข้างหน้าหน่อยครับฮาเดฝากบอก
นิดนึงค่ะ
ซิริอยู่ไม่เอ่ย
หิวข้าวค่ะ
บอกแล้วซิริอ่า
กินไม่ได้หรอ หนูไม่ได้ยินอ่ะโหลโหลโหล ไม่ได้ยินใครเลยค่ะไม่ได้ยิน
เขาตรงตรงนี้เราจะไม่เราจะไม่ได้ยินเขาครับ
เขาได้ยินเราไหม
เราเราเราเขาเขาว่าเขาเขาได้ยินอืม
ไม่ได้ยินค่ะเอ่อคุณสิริ เอ่อรบกวนเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไร
เก้าหกเก้าห้าศูนย์ครับเก้าหกเก้าห้าศูนย์
โอเคสักครู่ค่ะ
แอคท่ารอเลย
คุณหมอเราต้องรออีกเก้าสิบวิใช่ไหม
นะโม นี้
อืมหนึ่งน่าจะใช่รอแป๊บหนึ่ง อ๋อหนูจะออกแล้วสี่สามสอง ไปก่อน
อืมสู้ตายสู้ตายอะ สู้ตาย <laughs> เต้นแล้วนึง เดี๋ยว โจะอะโจะโจะโจะเปิดเพลงแป๊บ โจะโจะ เปิดเพลงเปิดเพลงเปิดเพลง เปิดเพลงก่อนแล้วนึง เยะเยะ
โอ้ยป้าผู้ยังมองตาแป๋ว โทใครนะจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋วนะแจ๋วสะจนหน้าจีบ โอ้แม่มาพร้าวเนื้อแต่น้องเอ๋ยมามาเอามาตอนสามสิบ โทแม่แก้มสองยิ้มสามสิบดูสิ ยังสวย เฮ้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  โยกย้ายสายสะโพกด้วยกันครับทีมงานพนาบิวในรอบนี้ โทใครนะจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋ว นะแจ๋วเสียจนหน้า จีบ โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตัดน้องเอ้ยมามาเอามาตอนสามสิบ โถแม่แก้มสองยิ้มสามสิบดูสิยังสวย คิดถึงบ้านเกิดเว้ย
ส่งท้ายงานเพลงสามชาติกับช่องช่องมงคลกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเอาใจวัยรุ่นเด้อ
สายลมโบกพริ้วโบกพริ้วละพัดพริ้วละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจ ไว้วัน ผ่านมาหลายปีผ่านที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้มีมีต้อยต่ำ วัดโพธารามอยากจำสวยงามสง่า หลวงปู่เพียงนี้เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้า กว่าใครเป็นจระ
อะไรนะทุกคน เขาหาเงินเก่งจริง เป็นไงเขาคือคนข้างนอกเขาได้ยินเสียงเราปะ คนข้างนอกเขาได้ยินเสียงเราปะ เราเปิดอ่ะเขาได้ยินใช่ปะ สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะเขาได้ยินเราปะ เขาน่าจะได้ยินนะ ข้างนอกเขาไม่ได้ยินเราใช่ปะ โอเค โอเค เราก็เดี๋ยวนะโอ๊ยไม่มีโทรศัพท์อ่ะฉันต้องโทรศัพท์ใหม่เหรอเนี่ยเธอ ฉันต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอ อะไรอยากอะไรนะ พี่พาโบ อะไรนะพี่พาโบน้องนายเข้าตู้อะไรอ่ะ พี่ชายหัวเราะเราจะใหญ่ห้าห้าห้าคืออะไรงง แบบนี้เหรอ แบบนี้ปะ แบบนี้ปะ ไหนอะหันยังไงหันอย่างนี้เหรอ ไม่ได้ยินนี่ อ๋อ พี่พาสวมบทอุ้ยขอบคุณทุกดาวที่ส่งมานะคะ น้องรัง น้องบิวรัฐพล เอสห้าสิบกระเสมสองร้อยธีระชัยแปดสิบห้าคุณพีห้าร้อยคุณประพัฒน์หนึ่งร้อยคุณจตุพัฒน์หนึ่งร้อยคุณภูมิเอ่อคุณภูมิเท่าไหร่อ่ะ คุณภูมิหนึ่งร้อยขอบคุณนะคะ พี่ชายเธอนั่งขำอะไรอ่ะ อ๋อดอมช่วยอ่ะคือคือคือแกเป็นดอมใช่ไหม ดอมช่วยสิริไม่ได้ดอมหลงทางอยู่เชี่ย จริงเหรอ คนใหม่คนใหม่โดนตลอดเลยอะ ดอมดอมตอเรโต้เหรอ สนับสนุนให้สิริเลยนะคะสิริมา สิบวันเก้าวัน โอ้โหหนูมากี่วันวะเนี่ย โคตรจัดหนักจัดเต็ม สวัสดีทุกคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ไม่หายค่ะอาวุธไม่หายมีทำทำประกันมาอยู่ทำไมหรอ คิดซะว่าได้เบิกเลิกนะสิริโอ้โหชิวๆค่ะ ชิวๆเลย โห ถ้าพี่พาไม่หลงยังไงก็ช่วยน้องสาวได้แน่ๆอือหือ โอ้อ่ะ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  จัวอ่ะอ่ะมันออกตรงไหนอะเธอ ดอมพยายามแล้วนะริ จริงเหรอ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า พี่เธอน่ารักสิริขับรถยังหลงอยู่เลย ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เชี่ยการมาอยู่แกงของสิริมันแบบว่าแบบ กระตุ้นคนได้เยอะเลย จริงๆค่ะ ดีแล้วที่หนูเข้าอ่ะ จะได้ไม่ต้องมีปากมีเสียงกันด้วย ฝ่ายนู้นกับฝ่ายเนี้ย เดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ ไม่ไหวละ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.